สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับผมนะครับพี่เสกนะครับเฮ้ยไม่ใช่สินะครับแอดมินกร Samurai Thailand นะครับคลิปนี้นะครับผมมีงานพรีเมียมนะเรียกว่างานพรีเมียมงาน limited นะครับซึ่งเป็นงานที่ทาง โนบุนากะนะครับเขาเป็นคนผลิตดาบนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการผลิตมาแรมปีนะครับเนาะโดยช่างฝีมือที่ทำดาบส่งเข้าวังนะครับทำสิ่งของส่งเข้าวังนะครับจะเป็น พวกถ้วยโถโอชามนะครับที่ติดพวก กระจกแบบนี้นะครับเนาะนำส่งเข้าวังนะครับใช้ฝีมือของช่างนะครับทำงานฝีมือชิ้นนี้ออกมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามารับชมดาบกันเลยนะครับก็จะเป็นดาบเล่มนี้ นี่นะครับก็จะเป็นดาบ Shirasaya นะครับตัวนี้นะจะเป็นงานที่ใช้ช่างฝีมือนะครับติดกระจกนะครับทีละชิ้นละชิ้นนะครับจะเป็นชิ้นเล็กๆนะตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ค่อยๆติดนะครับใช้ฝีมือ นะครับ เรียกว่าสวยงามเลยเป็นเกรดที่นำส่งเข้าวังก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้นะครับขนาดความยาวปกติเลยนะครับ103เซนติเมตรนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าใช้กระจกทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับแต่สวยมากนะครับจับแล้วไม่บาดมือด้วยนะนี่นะครับผมจับแล้วมันไม่บาดมือด้วยนะครับ จับถนัดมือเลย นะครับ ดูนะครับ สวยมาก เป็นกระจกชิ้นเล็กๆนะครับ ลองคิดดูนะครับจะใช้เวลานานขนาดไหนนะกระจกชิ้นเล็กๆแล้วก็แปะนะครับทากาวแปะลงไปบนฝักดาบอ่ะ นะค่อยๆทานะครับ เป็นผมมันคงใจเปี้ยนแล้วเนาะ กำจดเหมือนเลย โอเคก็กระจกชิ้นเล็กๆนะครับแปะแปะแปะไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาควายนะครับเป็นเขาควายสีดำๆนะครับเขาควายแท้ ใส่กันกระแทกนะครับ นี่ งานเนี้ยบงานเนี้ยบงานสวยอยู่นะครับ มันยากตรงที่มันเป็นกระจกนี่แหละผมว่านะถ้าเป็นพวกพลาสติกเป็นพวกอย่างอื่นอะไหนเราจะตัดกระจกให้มันได้ขนาดนะครับขนาดที่พอเหมาะ ทุกอันนะครับเท่ากันทุกชิ้นนะครับแล้วก็ ให้มันเข้ารูปอ่ะให้มันเข้ารูปกันทุกชิ้นอ่ะมันยากนะผมว่ามันยากนะมันเป็นงานฝีมือด้วยแหละนะครับตัวนี้นะครับโอเคต่อไปมาดูใบดาบนะใบดาบตัวนี้ก็จะเป็น T10 นะครับเป็นเหล็ก T10 DG นะครับ T10 DG นะครับหรือว่าเขามังกรนะหรือว่ากรงเล็บมังกรนะครับฮาบากิก็จะเป็นแบรนด์ของโนบุนะตัวนี้ยังเป็นแบรนด์เก่าอยู่เลยนะครับเพราะว่า มันใช้เวลาค่อนข้างแรมปีเลยนะครับตัวนี้แรมปีนะ ประมาณปีหนึ่ง นะครับ T10 ไม่มีร่องเลือดนะครับเป็นฮาร์มอนแท้ DG นะครับปลายดาบก็รับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ เดี๋ยวผมเช็ดน้ำมันออกก่อน อาจจะไม่เห็นชัดอ่ะ มาอีกที นะครับ เปิดคม 100% นะตัวนี้ ใครที่อยากได้งานฝีมือนะครับงานเนี้ยบๆสวยๆก็เล่มนี้เลยนะครับตัวนี้นะตัวนี้ ทางโนโบเขาแจ้งผมมาราคาอยู่ที่ 25,000 นะครับ 25,000 นะครับตัวนี้ โอเค ก็งานสวยนะครับงานเนี้ยบเห็นลายฮาร์มอนหรือเปล่า เห็นอยู่ใช่ไหมดูอีกที ตัวนี้นะถ้าใครได้ไปนะผมแนะนำให้ เอาไปวางโชว์นะใส่ตู้กระจกนะครับใส่ตู้กระจกแล้วก็เอาไฟส่อง นะใส่ตู้กระจกแล้วก็เอาไฟส่องสวยมาก เก็บไว้กับ ดาบไทยนะครับพวกพระแสงพระขันแบบเนี้ยเห็นไหมมันจะเงาวับเงาวับเงาวิบวับวิบวับเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยเวลาถ้าโดนไฟโดนแสงไฟมันจะวิบวับวิบวับนะครับเห็นไหม ละลานตามากสวยงามสวยงาม ตัวนี้นะครับก็เป็นงานฝีมือที่ทรงคุณค่านะครับเนาะก็ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันตัวนี้จะเป็นใบ cer limited นะ ใบ cer ของทางโนบุนะครับตัวนี้เห็นไหม นะครับ ก็เป็นปีที่ผลิตนะครับ2020นะเป็นแบรนด์ของโนบุนากะนะครับ เหล็กนะครับคาร์บอนนะครับเป็น T10 DG นะครับตัวนี้นะ นี่มี limited ด้วยนะครับตัวนี้เป็นงาน limited นะ ใบ cer ก็ตามนี้เลยนะครับมีรูปภาพครบนะ ถูกต้องตามแบบนะครับตัวนี้แล้วก็ ของแถมนะของแถม ทางโนบุเขาให้มาประมาณนี้นะครับ ประมาณดาบกล่องถุงผ้าใบ cer นะครับเดี๋ยวผมจะแถมให้พิเศษอีกทีผมแถมของผมเองต่างหากนะใครซื้อตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแถมเสื้อ นี่นะ เป็นเสื้อฮาร่านะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อฮาร่านะ เป็นเสื้อฮาร่าเป็นแบรนด์ของโนบุนากะเหมือนกันตัวนี้ โนบุนากะ original นะครับ ตัวนี้เป็นฮาร่าแท้นะครับ เป็นงานปักนะ เป็นข้างหลังเนี่ยที่โลโก้นี่เป็นงานปักนะครับ เป็นงานปักนะ ไม่ใช่เป็นงานสกรีนนะครับ เป็นงานปักนะครับ ไม่มีการลอกนะ ตัวนี้เป็นเสื้อฮาร่าแท้ ตัวนี้ก็ของแถมตัวเนี้ย เสื้อตัวเนี้ยมูลค่า 1,290 นะ แค่เสื้อตัวนี้ก็ 1,290 แล้วนะครับ เห็นไหมเป็นฮาร่าแท้นะครับ โอเค ก็ใครที่เอาตัวนี้เดี๋ยวผมแถมเสื้อให้อีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีชั้นวาง 1 ชั้นให้เอาไปวางในตู้สวยๆนะครับเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ฝากด้วยนะ เป็นงาน limited ของทางโนบุเขาเอามาให้รีวิวนะครับ วันนี้ ใครที่สนใจใครที่อยากได้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะกินนะครับ อยู่ที่ม่อนเรือใบนะครับ ของ <laughs> หยิบผิดกำลังจะกินนะใครที่อยากตามมาก็ตามมานะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ม่อนเรือใบนะครับ ตามมาแจกพร้อมแจกลายเซ็นนะตอนนี้ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะแดริว เฮ้ยมีแดริวจากซีรีส์ Walking Dead มารีวิวดาบ เขาเรียกว่า Zombie Tooth นะครับ <laughs> เดี๋ยวรอชมนะครับ ไป บ๊ายบาย เจอกันใหม่